สวัสดีครับทิกเกอร์ครับผ
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ
ม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ
สบายดี เอฟ ซี จากสปป.ลาวทุกคนนะครับ
เจออยู่
เออเราลงบนป้ายเราลงบนป้ายบนป้ายบนป้าย กดแยกเลยกดแยกเลยลงบนป้ายลงบนป้าย
เอาจริงดิ
จริง แคมเลยแคมเลยเอา
เต้นโชว์
เอา
เดี๋ยวดูคนชกกันเดี๋ยวดูคนชกกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จันทิวตกไประวังนะมาแล้วคนมาแล้วคนมาแล้ว
ผมไม่กลัวพ่อ ว้า
โย่เย้เย้โย่ what's up yo เฮ้ยเฮ้ยโป
โอ้
เจอโปรเองครับทุกคน
พี่แชมป์ โอ้
ใครโป
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เรื่องไหมนี่
เนี่ย
เฮ้ย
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 เนี่ยไอเนี่ยเนี่ย
พระเจ้าเฮ้ยโป
พระเจ้า
โป
พระเจ้า
มันโป มันโป
ทุกคนทุกคนทุกคน อืม
แบนมัน
กดแบนเลยแบนคนนี้เลยแบนคน ซี จี จี อะไรเนี่ย
โอโอเคโอเคโอเค
แบนมัน เฮ้ย
โอ้โห
ไม่มันจะ
เฮ้ย
ไงวะโอ้โห
อะไรวะ
แค่วิ่งผ่านก็ตาย
เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหมันโป
ขนาดนี้ไม่มีปืนนะเนี่ย
แค่นี้ยังแบนยังโปเลย
อะไรวะ เจอโปรอีกแล้ว
ใครอยู่ทีมคนนี้ดีใครอยู่ทีม
เอามาดูครับเอ้ย
เอ้า
เสียบัตร
เขาทำไงตาย
เอ้า อะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้
โอ้โห
ไอโป
แค่วิ่งผ่านแค่วิ่งผ่านก็ตายอ่ะ
โหดิ
โอ้ยโประยำ
พระเจ้า เช่ามากี่บาท อยากต่อยกับโปอ่ะ โปห้าบาทหรือเปล่า
โปศูนย์บาท
ปอกกระโจ ก็
เสียบัตรเลยใช่เสียบัตรเลย
ระวังเถอะ
อืมเสียบัตรเลยจานทิว
เจอแบบนี้ก็เซ็งครับเพื่อนตั้งใจมาเล่นสนุกครับเจอแบบนี้ก็ปั่นป่วนครับเซ็ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ซื้อมาแล้ว เจอเกอ
โอ้
เหมือนกัน ยังไงก็ช่วยกดแบนด้วยนะครับช่วยกดแบนให้ด้วยนะครับ
พี่ว่าเดี๋ยว มันมานี่ได้ไงวะพี่จะจำไว้ C G G G หนึ่งสี่
ช่วยกดแบนให้หน่อยช่วยกดแบนให้หน่อยตอนนี้เก็บไปคนเดียวสิบสองคิวแล้วครับ
C G G หนึ่ง
ซี จี จี Pro ครับ ซี จี จี Pro
เอาให้มันบินไปเลยนะออกจากโลกนี้ไปเลยไม่อยากเห็นหน้าเห็นตาม
โอ โอเล
น้องชัดบอก
แล้ว
โอเล่ใช่ไหม
โปรใหม่ซะด้วย
ใช่ไหม ใครก็ได้กดแบนเลย
แบนไปแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
อ่ะช่วยช่วยกดแบนช่วยกดแบนให้หน่อยครับช่วย
กดแบนอันที่สอง
น่ะ
กดแบนให้หน่อยกดแบนให้ทุกคนเลยนะครับช่วยกดแบนให้ครบทุกคนเลย
ไอตัวนี้มันเป็น free fire มันเป็นโป ไอไอ ซี จี จี หนึ่งนี่โอ้โหแท้ๆ
ไปแล้วครับมันยังหน้าด้านไปต่อแล้วครับไปต่อแล้วนี่ยืนเฉยๆก็ลอยได้ยืนเฉยๆก็ลอยได้ครับอะไรกันเนี่ย
อัพจืบของแท้ของแท้อ่านั่นน่ะ โป
วิ่งไม่กี่ก้าวถึงอ่ะโอ้โหโหดจัด
โป แน่แน่แน่จริงอ่ะแน่จริงก็ฆ่าคนให้ตายทั้งแมปเลยเว้ยแน่จริงเปล่าแน่จริงเปล่า
แล้วดูการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวโคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาคนนี้จะโปรหรือเปล่า
เล่นเป็นเพื่อนอะไร
ขนาดนี้ยังดูไม่ออกว่าโปรหรือไม่โปร น้องชาติบอกฮาคิราชันคืออะไรเอ่ยฮาคิราชัน
เดี๋ยวเจอกัน อืมนั่น
เนี่ย
นี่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 
ไง
ลุงหนวด
โอ้โหตาย ตายโอ้โอ้ตาย อะไรกันนี้อะไรกันนี้คุณผู้ชม โอ้จอร์ดโอ้จอร์ดอย่างนี้ต้องเกาหัว ไปแล้วครับวิ่งต่อวิ่งต่อ
อย่างนี้น่าต่อยมากเลยโอ้โหเพื่อนระวังโดนนะเพื่อน
วิ่งต่อวิ่งต่อ
นั่นไง เพื่อนโดนแล้ว
จบดีนะ
นั่นไงเพื่อนมึงโดน
เฮ้ยมีโปรจมดินด้วยไหมนะทะลุทะลุดินขึ้นไปอ่ะ
ทะลุดินลงไป
เออเอาแล้วสามคนนี้ยังไงตายหนึ่งครับ เอาลงมาแล้วโอ้โหวิ่งชนตายสามคิวโอ้โหสี่คิวห้าคิวโอ้โหน้องต๊อดก็ตายตายกันหมด
เอา ยี่สิบคิว
เอาแล้วตอนนี้ยี่สิบคิวครับแล้วตอนนี้เขาได้ดาบแล้วด้วยนะครับโอ้โหขนาดไม่มีดาบยังเดินผ่านยังตายตอนนี้มีดาบแล้วฟันทีเดียวตายสิบคนแน่ และเขาคนนี้แหละครับตำนานมามีจริงๆครับตำนานยิงหนึ่งตายสามมาแล้วครับ
ยิงหนึ่งตายสี่
เออตอนนี้ยังไม่ทันยิงนะครับตายไปยี่สิบแล้วนี่ อันนี้แค่โดนสายตาครับตายศพสายตานี่ก็ตายแล้วครับ เอาละ ประเทศไทยใครว่าโหดครับ อาร์ ยู โอ เค หรือ พี เอส ว่าโหดมาขอเจอหน่อยครับแบบนี้นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย ตีไม่แพ้วเอาเอา
โอ้โหโอ้โหตายตายหมดเลย อาร์ ยู โอ เค ว่าโหดครับขอดวลได้ไหมครับขอให้ อาร์ ยู โอ เค แบบทั้งแคนเลยอะไรประมาณเนี้ย
มาดวลกับไอ้ตัวเนี้ย
เออมาดวลกับตัวเนี้ย อาร์ ยู โอ เค
กล้าเปล่า
ขอแบบทั้งแคนเลยแล้วก็เอาแบบทุกทุกแคนในประเทศไทยที่แบบโหดสุดๆอะเจอเขาคนนี้คนเดียวตายหมดแน่
ยกตี
เออตายยกตี้
pro player
โอ้โหมันยังจะหน้าด้านพันยาอีกครับคุณผู้ชม มันยังจะหน้าด้านพันยาอีกเอาก็มันดิ เฮ้ยแต่มันมันไม่มีโปรทะลุมั้งเนี่ยมันออกไอวอลไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันออกจากไอวอลไม่ได้เว้ย เอาละโปรติดกลางเอ้าโปรออกจากไอวอลไม่ได้ซะงั้น เอาแล้วบอกมันจะ warp มันจะ warp มันบอกเอ้ยมันบอกเพื่อนล้มเพื่อนล้มจะไปช่วยเพื่อนหน่อย
วับ
เพื่อนล้มบอกเพื่อนล้ม อ่ายุบยุบได้ยุบได้จะมุดดินแล้วครับโปรจะมุดดินแล้ว
มุดดินได้เหรอ อ่ะโปทะลุละ
ไปแล้วครับโอ้โหทะลุแล้วครับตอนนี้เปิดโปรทะลุโชว์แล้วมาแล้วครับเขาเปิดโปรทะลุโชว์แล้วไปแล้วครับ ไม่มีอะไรขัดขวางเขาได้ไม่มีอะไรกีดขวางเขาได้ครับเขาสามารถวิ่งทะลุได้หมดแล้วตอนนี้โอ้โหโชว์ทะลุเลยนี่เป็นไงล่ะ
โอ้ยังจะมาแคมป์อีก
เป็นไงล่ะโชว์ความเทพโชว์ความเทพ อันนี้
ทะลุต้นไม้ได้ปะวะ
เอ้ยทะลุต้นไม้ไม่ได้อ่ะเอาทะลุต้นไม้ไม่ได้ อันนี้เทพมาเองครับเทพเทพโพงามอันนี้เทพโพงามเทพโพงามมา สวัสดีน้องพรจตุรัสครับสวัสดีสกายครับ สวัสดีมาร์คครับ เออลุงนวดว่าให้ อาร์ ยู สิบ อาร์ ยู ก็เอาไม่ลงนี่นี่เจอเป็นไงวิ่งทะลุครับฝ่าทุกสิ่งกีดขวางไปได้หมดโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่มีอะไรขัดขวางเขาไว้ได้ครับไปแล้วครับ คนเดียวยี่สิบห้าคิวคนเดียวยี่สิบห้าคิว
เหลือเจ็ดคนอะ
เอาละครับเจ็ดคนสู้ๆครับเจ็ดคนสู้ๆล้มโปให้ได้ล้มโปให้ได้
ตอนหนึ่งคิดดูดิ เละ เหยียบมันให้ล้มเลย
เออใครฆ่าโปใครฆ่าโปตนนี้ได้เดี๋ยวเราจะเออซื้อบ้านพร้อมจัดเอ้ยพักซื้อบ้านจัดสรรให้หนึ่งหลังเลยมีสระว่ายน้ำ
ซื้อรถสปอร์ตให้ด้วย
เออเดี๋ยวซื้อรถสปอร์ตให้ด้วย เอาละ
เบนซ์ บี เอ็ม อะไรมาหมดเลย
เฮ้ยแต่แต่ไอ้โปอย่าไปล้มมวยนะไอ้โปอย่าไปล้มมวยนะไปแล้วมันบินได้แล้วคุณผู้ชมมันบินย่นระยะทางไปแล้วครับเอาแล้วยังดีนะที่มันไม่มีโปมองทะลุอ่ะ อย่าบอกนะมันมีโปมองด้วยอ่ะเอาละ เพจเรานะครับไม่แนะนำแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ใช้โปรแบบนี้นะครับแบบนี้มันกระจอกเกินไปครับ
ตายตายตายอ้าสองสองสองคนข้างล่างละตาย
แบบนี้มันโกงเกินไปครับเล่นยังไงก็ไม่มีการพัฒนานะครับ
เอา เอาสามคนนี่หว่าเอาโอ้
โอ้โห โอ้โหตายสองแล้วครับ
โอ้
ยกตี้ไปแบบนี้
เอา เอา
เล่นขี้โกงแบบนี้นะครับน้องๆเล่นยังไงก็ไม่มีการพัฒนานะครับโอ้โห
เออ
โซดา
ไก่
ใช่ใช่มันดู stream อยู่ด้วยครับมันดู stream อยู่ด้วยพอบอกให้เปิดเปิดโปรทะลุมันเปิดได้ด้วยอ่ะ
เปิดวาร์ปขึ้นฟ้าเลย
พระเจ้าจอ โอ้เพื่อน โอ้เพื่อนสุดยอดเลยเพื่อน
เออเฮ้ย
ไปแล้วครับมันวิ่งทะลุ
ยอดไปเลย
วิ่งย่นระยะทางแล้วครับวิ่งทะลุแผนที่แล้ว
โอ้ กดกดแบนมันให้ยับเลย
นายสุดยอดมากเพื่อน
อย่าลืมช่วยกันกดแบนด้วยนะครับทุกคนช่วยกันกดแบนด้วยนะครับ
เออเออกดลอยกดลอยขึ้นไปบนฟ้านู่นเลยเออกดลอยให้สุดเลย
กดไลค์แล้วก็กดโกงด้วยกด report
เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่น่ารัก
เออ ลอยขึ้นไปให้สุดเลย
ใช่ รักทิกเกอร์ที่สุดเลย
น้องแพรวบอกเกือบฆ่าได้แล้วเออเมื่อกี้นี่เกือบแล้วเลือดมันยุบไปตั้งครึ่งหลอดแล้วเมื่อกี้นะ
เออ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 
ยิงแต่หัวนั่นแต่หัวดูดิ
อันนี้เรียกว่าโปขยะโปขยะครับ
จะดูได้ โปโปโปไอ้จริงๆนะ
ขยะสังคมขยะสังคมแบบนี้ไม่ต้องการนะครับ
ทำไมโปไม่ไปไล่ไต่อยู่เครื่องบินเลยวะเฮ้ย
ไม่ต้องผ่านมาที่เพจเราบ่อยนะไม่ต้องผ่านมาเพจนี้บ่อยนะครับ
ไปเพจอื่นไป
เออน้องแพรวบอกน้องไก่หัดเดินครับเออ <laughs> ช่วยกันจำชื่อไว้ด้วยนะทุกคนช่วยกันจำชื่อไว้ด้วยนะครับ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์
ซี จี จี สิบสี่ ซี จี จีหนึ่ง
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะพี่จานดิวนะพี่สร้างห้องอีก กดเตะมันให้ยับเลย
พ่อเล่พ่อเล่พ่อเล่ครับ พ่อเล่ครับ
ช่วยกันดูนะครับช่วยช่วยกันแชร์
เพราะ พี่จานดิวเรียก
ช่วยกันดูช่วยกันแชร์ด้วยนะครับช่วยกันดูช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ตั้งไอวอลอยู่หัวแตกเออใช่เจอ
พ่อเล่จะ
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
โปรแบบนี้ไปก็เซ็งครับ เพื่อนเราอุตส่าห์สร้างห้องให้เล่นกันแบบสนุกนะครับมาเจอคนประเภทนี้เพื่อนๆเขาก็เซ็งกันนะครับ
โอ้โหอยู่ดีๆตายห่าเลยงงเลย ไปยิงแต่หัวอันเนี้ยเอาแต่หัวโกงเปล่า ทิกเกอร์
ในรอบต่อไปนะครับรอบต่อไปเราจะดูชื่อเอาไว้นะครับคนที่ใช้ชื่อนี้เราจะแบนตลอดเลยนะครับขอแบนตลอดเลย
ครับ
ก็ต้อง
แล้วกัน
ต้องดูใครใครใส่ชุดแบบนี้เมื่อไหร่คะนะโป
อ่าเดี๋ยวดูตอนจบเขาจะจบอย่างไรนะครับดูตอนจบนะครับ
โปทุกคนเลย ตั้งแต่ชุดนี้แล้วก็ชุดนั้นอะโปทุกคนเลย
เพจเราไม่แนะนำนะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนการเล่นโปรทุกชนิดนะครับตั้งแต่ต้นรายการนะครับเราจะเน้นย้ำมาตลอดนะครับ
ไม่ดูชื่อไอ้นี่ด้วย
ไอ ดี นะครับ ยู ไอ ดี ของเอ่อตัวละครอันนี้ก็มีอยู่นะครับใครที่สามารถแบน ไอ ดี ได้ก็แบนครับหรือจะกดรายงานไปเลยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้เอาไปเอาไปให้ gm ดู
เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ไปให้ไป gm ดูพี่จันดิวบอก
เอาให้ประยุทธ์ดูเลย
เอาให้ประยุทธ์ดูเลย
ช่วยกันกดรายงานนะครับสังคมเกมของเรามันจะได้สะอาดมากขึ้นนะครับ เออลุงหนวดบอกเข้าไปด่ามัน
เดี๋ยวจบเกมนี้เราเชิญมัน
ถ้าใส่ชุดแบบนี้ทิกเกอร์เตะ
มาตอน
มาด่า
ออกจากห้องหมดเลยเพราะว่ามันโปร
นี้มันได้มันได้มายี่สิบเก้าคิวแล้วมันได้ยี่สิบเก้าคิวเลย
มันก็ได้สามสิบเอ็ดคิวดิถ้ามันได้สามสิบ
อีกสองคนอยู่ไหนอีกสองคนจะยอมให้มันฆ่านะ
ทำไมโปรหน้าตายังสู้เลยวะแค่จริงๆอะ
อีกสองคนจะยอมให้มันฆ่า
นั่นไง เพื่อนใครๆก็ใครก็ได้เอาให้มันฆ่าสักที
ไก่เล่นโปเออใช่ไก่เล่นโปครับใช่
เพื่อนเดี๋ยวทะลุหินให้ดูหน่อยเพื่อน ทะลุหินให้ดูหน่อย
วาร์ปให้ดูหน่อยดิ วาร์ปไปฟันเลยอะ
<laughs> วาร์ปโชว์หน่อยวาร์ปโชว์หน่อย
วาร์ปวาร์ปโชว์ดิ
แบบนี้แบบนี้ไม่สนับสนุนนะครับแบบนี้ไม่สนับสนุน
โปรจริงเปล่าโปรจริงเปล่า
โหจริงวาร์ปไปดิ โอ
โอ้ยต้องเดินเพื่อน
้
ถ้าโหดจริงโหดจริงไปฆ่าตัวตายโหดจริงไปฆ่าตัวตายก่อน
โหดจริงวิ่งไปตายดิ
ไม่โหดจริงแต่ ถ้ากากถ้ากากต้องไม่ฆ่าตัวตาย
ใช่ใช่ถ้าเล่นไม่ใช้โปรยังก็ไก่นี่แหละครับโคตรไก่เลยถ้าเล่นไม่ใช้โปรนะ
ใช่เขาเรียกกระจอก
ถ้าเล่นไม่ใช้โปรนี่ก็ไก่ดีๆนี่เองนะครับ บอทนะไม่ใช่ไก่อะบอทเลยครับไม่ใช่ไก่ธรรมดา
ทิกเกอร์ทิกเกอร์ห้องห้องห้อง test อะใครใส่ชุดแบบเนี้ยเตะออกทั้งหมดเลยทิกเกอร์เพราะว่ามันเป็นโปร
ยังไงก็ช่วยกันไปรายงานเยอะๆนะครับอ่าช่วยกันกดรายงานเยอะๆโอเคเขาจะตายให้แล้วนะครับเขาดู
นี่ไง พอพอ
stream อยู่แน่นอนนะครับถ้าแบบเนี้ย
พอเลยครับเขาเขาเขาโหดนะครับเขาเขาออกจากเขายอมออกจาก
ถ้าเล่นแบบนี้เขาดู stream อยู่นะครับ
ไปไปเถอะ
เอ่อถ้าดูน้องดู stream อยู่ตอนนี้นะครับน้องต้องรู้ไว้ด้วยนะครับนี่คือห้องห้องเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับเราไม่ต้องการโปรนะครับถึงคุณจะใช้โปรนะครับแต่ว่าเข้ามาก็ต้องปิดโปรทุกอย่างนะครับเราก็ให้เล่นนะครับเพราะว่าห้องนี้เล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ ชนะไปก็ไม่ได้ได้โล่นะครับชนะไปก็ไม่ได้โล่นะครับเราอยากให้ทุกคนที่เล่นเกมนะครับสนุกสนานแล้วก็พัฒนานะครับแต่ถ้าเจอคุณเล่นแบบนี้มันทำให้วงการเกมแย่ลงนะครับ
ต้องโยนแล้วว่าทำไมไม่ต้องโยน
เดี๋ยวจะเอายู ไอดีนะครับเดี๋ยวจะเอา
โอ้
ยู ไอดี
โอ้
ไปเข้าโปรแกรมนะครับยู
ต้องโยนเนี่ยไม่ต้องโยนแล้วเนี่ย
ไอดีไปเข้าโปรแกรมแล้วก็จะเช็คดูนะครับว่า
โอ้ไม่ต้องโยน
เฟซอันนี้เชื่อมต่อกับเฟซหรืออีเมลอะไรนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาคือใคร
ไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนแล้วไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน